สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลี สัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีนะคะ วันนี้พามาอัปเดตน้องแมวค่ะ น้องแมวที่เลี้ยงไว้เคยเป็น เชื้อราตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาติดจากแม่เขาตอนนี้ก็ฉีดสเปรย์ ฆ่าเชื้อราให้เขานะคะ ตอนนี้ก็หายแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ยายดูก่อนยายดูก่อนเนี่ยค่ะขนที่เคยเป็นเชื้อราก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ย นะคะน้องหายแล้วนะคะตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขี้ดื้อมากค่ะขี้ดื้อมากค่ะ เล่นกับพี่เขา วิ่งเร็วมากค่ะ อย่าทำน้องแรงๆมารวย อะจีจีจี อะลีลีลี แกอยากได้หนูไปเลี้ยงบ้างคะหนูเก่งแล้วนะคะตอนนี้หนูต่อตู้หยับยายเก่งมากเลยค่ะ กัดแล้วนะคะเนี่ย หนูกัดเก่งแล้วนะคะ หนูเก่งแล้วนะคะ หนูเก่งแล้วนะคะ หนูกัดรองเท้ายายขาดไปหลายคู่แล้วค่ะนี่ค่ะรองเท้ายายขาดไปหลายคู่แล้วค่ะ จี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  โตแล้วนะคะ หนูเก่งแล้วนะคะ หนูจะกัดอย่างเดียวเลยค่ะ หนูเก่งแล้วนะคะหนูเก่งแล้วนะคะ กัดรองเท้าแล้วค่ะ อืมอืม เก่งแล้วค่ะ เก่งแล้วค่ะ กระโดดดึงดึงนะมาทำรองเท้ายายขาดหมดแล้วรองเท้ายาย
หันมาแลทางนี้ตาใส่ผีใส่ละน้องสาว ยินได้พออยากผิวใส่บางเงื่อนยาวของความโรดา
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบางกล่ำกระผมนายธีรวุฒิดาวุฒิเรืองศรีผู้สมัครสจเขตอำเภอบางกล่ำ
ซอจอเรา อะเหลือกซอจอเรา
เบอร์หนึ่ง
สอจอเบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่ง
พี่น้องอีกครั้งในการเลือกตั้ง
เอาอย่าทำน้องแรงๆไอ้มารวย
ประวัติการศึกษา
เฮงเฮง เฮงเฮง อย่าลงไปนะลูก อย่าทำน้องมารวย ทำน้องเบาๆ จี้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  <laughs> เร็วมากค่ะทุกคน มารวยอย่าทำน้องนะ แม่แมวไม่ค่อยให้ถ่ายรูปนะทุกคน ตอนนี้นะคะ อ่าแมว คอแมวตัวนี้นะคะเมื่อก่อนที่เขาเป็นเชื้อรานะคะ ตอนนี้ก็ได้หายแล้วนะคะที่ฉันฉีดฉีดสเปรย์ให้นะคะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ อัปเดตให้ดูค่ะ ใครที่ดูเราตั้งแต่ต้นก็จะเห็นนะว่าแมวจรตัวเนี้ย เป็นแม่ของตัวนู้นนะคะ เนี่ยให้ดูคอก่อน ซูมเอานะคะ ถ้าถ่ายใกล้ๆเขาจะวิ่งหนีค่ะ เนี่ยแม่แมวตัวเนี้ย ก่อนหน้านี้เป็นเชื้อราที่คอ ดิฉันก็ฉีดสเปรย์นาโนรักษาเชื้อราให้นะคะ ตอนนี้หายแล้วนะคะ แล้วเนี่ยตัวนี้ก็คือ ลูกนะคะ นี่คือแม่กับลูกค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกหายเป็นเชื้อราแล้วนะคะ ดิฉันก็ดูแลรักษาให้ ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ว่าแมวจรสองตัวนี้ไม่ได้เป็นเชื้อราแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะได้ไปเลี้ยงก็ รับได้นะคะ ตอนนี้น้องกำลังซนเลยค่ะ วันที่ยี่สิบหก พฤษภานี้เขาก็จะเป็น อายุครบสองเดือนแล้วนะคะ กำลังซนกำลังน่ารักเลยค่ะ น้องจะอายุครบสองเดือนแล้วนะคะ ใครอยากได้ก็มารับได้นะคะ อายุครบสองเดือนนี้ฉันก็จะไปฉีดวัคซีนให้นะคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วใครอยากได้ก็ทักมาเลยค่ะ หรือใครอยากได้มากๆก็ไม่ต้องรอให้ดิฉันฉีดวัคซีนก็ได้ค่ะ มารับไปเลยก็ได้นะคะ น้องกำลังน่ารักนะคะ น้องแมวถ้าเลี้ยงตั้งแต่เขาเด็กๆอ่ะเขาจะเขาจะคุ้นชินกับเรานะคะ ถ้าเขาไม่ได้อยู่กับแม่เขาเขาก็ จะออกจากอกแม่แล้วเขาก็จะคุ้นชินกับเรานะคะ ตอนนี้ก็สลับกันนะคะ แม่กินข้าวของลูกลูกกินข้าวของแม่ค่ะ ก็มาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้น้องกำลังน่ารักค่ะ ลูกแมวน่ารักมากค่ะ อ่าอัปเดตให้ดูแค่นี้ค่ะทุกคน น้องแมวน่ารัก ก็มีอาหารเม็ดให้กินนะคะ แล้วก็มี ข้าวคลุกปลาค่ะวันนี้ ข้าวคลุกปลาทู แล้วก็มีน้ำเทไว้ให้แบบนี้ค่ะ เขาก็อยู่ชีวิตแบบนี้นะคะ อยู่ข้างนอกบ้านตรงนี้ค่ะ เฮงเฮง เฮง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  มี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  ก็อยู่กันแบบนี้ค่ะ อยู่กับดิฉันมาจะสองเดือนแล้วนะคะ ก็เลี้ยงไปตามเรื่องตามอัตภาพค่ะ ใครอยากจะได้น้องไปดูแลก็ทักมาได้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มองอะไร มองอะไร หาเรื่องเหรอ <laughs> เขาไม่ลงไปข้างล่างนะคะ แมวตัวนี้ ไอตัวเล็กเนี่ย เขาลงไปอึแล้วก็ขึ้นมานะ เก่งอยู่นะ ลงไปแล้วก็ขึ้นมา แต่เขาจะไม่ลงไปเล่นข้างล่างนะคะ จะอยู่แบบเนี้ย มองดูนู่นมองดูนี่ คือเขาขี้กลัวด้วยค่ะ เขากลัวว่าตัวอื่นของบ้านอื่นจะมากัดเขานะคะ เขาก็จะไม่ลงไปข้างล่างค่ะ น้องก็จะฉลาดนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ